สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆนะครับ วันนี้มาพบกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับนี่ฮะเป็นรุ่นพระพุทธชินราชนะพี่นะเป็นรุ่นพระพุทธชินราชนะครับนะนี่พี่ นี่ <coughs> นี่นะครับ นี่ฮะสวยๆเลยพี่มากมายหลายรายการเลยครับนะเป็นรุ่นศิลาภรณ์นะครับมหามงคลนะครับนะ นี่พี่วัดจัดสร้างครับนะเป็นพระพุทธชินราชนะครับหลังเป็นหน้าเกี้ยวนะครับพี่นะฮะนี่ฮะมีมากมายหลายรายการครับมียันเนื้อเงินนะครับ กับผมจองไม่ทันนะพี่นะบอกตามตรงว่าผมจองไม่ทันนะครับพี่นะฮะจองไม่ทันครับได้มาเพียงแค่20องค์เท่านั้นนะครับ นะส่วนใน EP นี้นะครับนะผมจะแกะให้พี่น้องได้รับชมนะฮะ10องค์นะครับแล้วก็มาฟังราคากันองค์ที่แกะนะครับ ส่วนใครที่เอาไปลุ้นครับผมมีแค่10ลุ้นเท่านั้นนะครับ ลุ้นละ600เหมือนเดิมครับพี่ลุ้นละ600เหมือนเดิมนะครับนะผมจองยกหลังไม่ทันนะพี่นะแต่อยากให้พี่น้องได้บูชากันพี่น้องก็เอามาแบ่งพี่น้องกันบ้างนะครับนะตอนนี้นะครับวัดพี่นะเมื่อ1ชั่วโมงที่แล้วนะฮะดูครับ นี่วัดโพธิ์ศรีนะพี่นะ นี่ฮะที่วัดนะครับนะวัดจะเปิดจำหน่ายอยู่นะครับนะ นี่ฮะนี่ฮะวัดยังมีให้จองอยู่นะครับพี่นะ มีพวกเนื้อทองแดงเนื้อทองทิพย์นะครับนะหลายๆรุ่นพี่นะที่เป็นรายการจองหน้าวัดนะครับนะไม่ได้เอามาให้พี่น้องเลยนะครับนะต้องมีคนอยู่แถวนั้นนะพี่นะ เดี๋ยววันนี้ครับมาเปิดกันนะครับรุ่นศิลาภรณ์มหามงคลครับพระพุทธชินราชนะพี่นะพระพุทธชินราชนะครับนะรุ่นละ600บาทนะครับเดี๋ยวเรามาแกะให้พี่น้องได้รับชมครับ10องค์นะครับแล้วก็ปล่อยเป็นรุ่นนะครับ10รุ่นนะครับนะหมดแล้วหมดเลยนะครับนอกจากผมจะหาไม่ได้อีกพี่นะแต่รอบนี้ผมหาไม่ได้เพียงแค่20องค์เท่านั้นนะพี่นะออกเมื่อวานนะครับนะวัดปล่อยออกเมื่อวานนะครับนะแต่เสกหลายวาระนะพี่นะ3วาระนะครับ นะฮะ3วาระครับ นี่ฮะ3วาระแล้ววาระใหญ่ด้วยนะครับวาระใหญ่เหมือนเดิมพี่นะวาระใหญ่เหมือนเดิมครับนะวาระใหญ่คือวาระที่6นะเหมือนกันทุกรุ่นนะพี่นะวาระใหญ่นะครับนะแต่เสกหลายวาระพี่นะฮะ รุ่นนี้นะครับเดี๋ยวเรามาแกะองค์ที่1กันเลยพี่มาแกะกันองค์ที่1เลยนะครับ องค์ที่1นะครับนี่พี่ มาแกะเลยครับซีลเดิมนะครับตังบิดตาโลโก้วัดอย่างนี้พี่นะซีลเดิมมีโลโก้วัดอย่างนี้เลยนะครับรุ่นนี้นะโอเคมาแกะองค์ที่1ครับ องค์ที่1ครับเปิดมานะพี่นะเปิดมาเป็น รายการโอ้โหองค์นี้สวยพี่ องค์นี้สวยเลยครับนะสวยเลยนะน่าจะเป็น ตอนนี้คนเบอร์998ด้วยพี่นั้นผมขอดูบรรยากาศแป๊บนะพี่นะผมขอชมบรรยากาศแป๊บนะพี่นะสักครู่นะครับ นี่นะครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะพี่นะเนื้อทองแดงรมดำจัดสร้างเพียงแค่ 1,000 องค์เท่านั้นครับในรายการนี้จัดสร้างเพียงแค่ 1,000 องค์เท่านั้นครับนะนี่ฮะองค์ที่1ครับจัดสร้างเพียง 1,000 องค์เท่านั้นครับพี่ นี่ฮะพี่ดูความสวยนะครับ นี่ฮะเลข code number 998พี่เลข code number 998โหเกือบตองนะพี่นะเกือบตองเลยนะครับนะโอ้โหสวยๆกันเลยพี่นะครับสวยๆกันเลยนะครับนะทองแดงลมดำมัน นี่ฮะพี่ สวยจริงครับสวยจริงครับนะข้างหน้าเป็นพุทธชินราชครับด้านหลังเป็นนาคเกี้ยวนะครับ นะฮะนี่ฮะ นี่ฮะรุ่นศิลาภรณ์นะครับนะศิลาภรณ์มหามงคลนะครับ นี่ฮะองค์นี้เอาไปพี่นะองค์นี้เอาไปพี่นะผมแบ่งให้พี่น้องเอาไปขอ500บาทนะครับ500บาทนะครับพี่นะบูชาไปได้นะครับพี่สบายใจได้นะพระแท้นะพี่เนาะพระแท้นะครับ นี่ฮะเดี๋ยวเรามากันต่อพี่องค์ที่2ครับ องค์ที่2มาลุ้นกันต่อพี่นะฮะมาลุ้นกันต่อนะครับ องค์ที่2ครับมาเปิดกันนะพี่จะเป็นองค์อะไรนะปุ๊บนี่พี่ครับโอ้โห เดี๋ยวฮะมาดูกันก่อนนะครับมาดูกันก่อนนะครับในการนี้เป็นหน้ากากอะไรนะฮะ เป็นทองนี่เปิดดูการปุ๊บเป็นรายการที่16นะครับเป็นทองแดงลมดำพี่นะครับเป็นเนื้อลมดำหน้ากากชุบเงินฮะหน้ากากชุบเงินลงยาจีวรพี่โอ้โห สวยเลยพี่ นะสวยอย่างนี้เลยพี่นะเลข code number 136ครับเลข code number 136ครับนะองค์นี้นะพี่นะ นี่ฮะ เอางี้กว่าองค์นี้ผมแบ่งให้400นะครับผมแบ่งให้400กันนะองค์นี้ผมแบ่ง500พี่นะผมขอ500พี่นะครับนาฬิกานี้ผมขอ500ครับพี่นะฮะนี่ฮะ นะผมขอ500แล้วพี่นาฬิกาที่2นะองค์แรกผมขอ400กันนะแบ่งปันพี่น้องกันเนาะแบ่งปันกันพี่นะครับนะต่อมาองค์ที่3พี่นะฮะองค์ที่3นะครับ นะถ้าเอาลุ้นละ600นะพี่นะลุ้นละ600นะครับนะมีแค่10ลุ้นนะครับมีแค่10ลุ้นนะผมขอเปิด10ลุ้นเลยพี่นะฮะมีแค่10ลุ้นนะพี่นะฮะ นี่ฮะด้านหน้าเป็นพระพุทธชินราชนะพี่นะรุ่นศิลาภรณ์มหามงคลนะครับนะองค์ที่3พี่ องค์ที่3มาเปิดกันเลยพี่ปั๊บโอ้โห องค์นี้ผมขอ600นะครับ รายการนี้ผมขอ600นะครับพี่ ลงยาแดงแรงฤทธิ์ฮะลงยาจีวรพี่นะครับลงยาจีวรครับนะ นี่ฮะเนื้อทองแดงทองทิพย์พี่ลงยาพี่นะลุ้นลงยาพี่นะครับจัดสร้างเพียงแค่699องค์พี่จัดสร้างเพียงแค่699องค์นะครับย้ำว่า699องค์นี่คือ หลายสีนะพี่นะไม่ใช่องค์นี้อย่างเดียวนะก็ผมคิดว่าน่าจะเหลือเพียงแค่ไม่กี่องค์นะครับน่าจะเหลือเพียงแค่องค์ละ80 100ต้นๆนะครับนะนี่ครับเอางี้ว่าพี่500แล้วกัน ผมแบ่ง500แล้วกันนะครับนะขอ500แล้วกันพี่นะคุยพื้นลงยาแดงอย่างนี้ฮะขอ500บาทแล้วกันพี่นะองค์ที่3นะครับแต่ถ้าใครลุ้นนะผมขอ600นะลุ้นละ600นะครับนะ ออกมาพี่องค์ที่4ครับ องค์ที่4มาแกะกันเลยพี่ปั๊บ องค์ที่สี่นะครับมาองค์ที่สี่นะครับ องค์ที่สี่มาเป็นอาการอะไรพี่รอลุ้นดูนะครับทานเนื้อเงินนั่งคำออกนะบอกให้ขำเลยพี่นะ20 <laughs> ลุ้นนะผมได้มาแค่20องค์นะพี่ ได้20องค์เองนะครับนะจองไม่ทันพี่นะแต่ก็อยากให้พี่น้องได้บูชาหลายๆรุ่นเนาะนะพระแท้ตอนนี้รีบเล่นรีบเก็บพี่นะครับนะคนต้องการเยอะเยอะเยอะนะให้ต้องการเยอะนะมารายการนี้ครับพี่นะฮะมารายการนี้นะครับเป็นเนื้ออะไรนะพี่เดี๋ยวผมขอดูก่อนฮะ รายการที่5พี่ เป็นเนื้อนวะโลหะเหรอพี่เป็นเนื้อนวะโลหะ เป็นเนื้อนวะโลหะ นี่พี่ เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับ ตอกนวะจะเป็นตอกนอชัดเจนพี่นะครับแต่เลขโค้ดอยู่ข้างบนเนี่ยพี่นะ นี่ฮะ นี่ฮะตอกชัดเจนพี่เลขโค้ดมองไม่เห็นพี่นะเลขโค้ดมองไม่เห็นนะ นะฮะ ผมขออนุญาตแกะแล้วกันพี่นะฮะอยากให้พี่น้องได้รับชมความสวยพี่นะอยากให้พี่น้องได้ชมความสวยจริงๆนะครับอยากให้พี่น้องได้ชมความสวยนะฮะ นี่ฮะ ภายใน นี่นะพี่นะ โคตรสวยนะ เป็นนวโลหะฉากเอ๊ะ พายเงินหรือเปล่าพี่นะ ตรงจีวรนี่ครับน่าจะเป็นพายเงินนะพี่นี่ฮะ เลขค้นเบอร์94พี่ เลขค้นเบอร์94โหโหดูด้านหลังโคตรคมโคตรสวยพี่ ยังสวยเลย นี่ฮะ นี่ฮะพี่นะติดตรงจีวรเนี่ยนะพี่นะติดตรงจีวรนะครับ นี่ฮะพี่ดูจีวรนะครับนะ จริงๆด้วยพี่นะจีวรนี่เป็นพายน่าจะเป็นพายเงินนะครับ นี่ฮะทำพายเงินนะพี่นะองค์นี้ไปเลยพี่ขอ600นะครับนวะโลหะผมขอ600พี่นะความคลาสสิกนะฮะ ผมขอ600พี่นะตอกนอชัดเจนนะครับพี่นะฮะตอกนอชัดเจนนี่พี่ขอ600บาทนะครับองค์ที่4นะครับต่อมาองค์ที่5นะครับ นะองค์ที่5นะครับนะ แต่ผมอยากให้ดูให้ชัดเนาะผมก็จะแกะให้เลยนะพี่นะเดี๋ยวผมเก็บใส่ถุงซิปให้เหมือนเดิมนะฮะนี่ฮะองค์ที่5พี่นะมาแกะกันฮะถ้าใครรุ่นเององค์รุ่น600นะพี่นะรุ่น600นะครับนะมีโอกาสจะเนื้อเงินเหมือนเดิมนะพี่นะเนี่ยรุ่นนี้จะมีแค่10 20รายการนะพี่เนี่ย26รายการพี่มีเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินหน้ากากทองคำเนื้อเงินบริสุทธิ์ลงยานวะโลหะหน้ากากเงินนะครับและนวะโลหะพายเงินฉากโบราณและชนวนพายเงินพี่เนาะหลายการพี่นะมีเนื้อทองแดงเนื้อทองทิพย์นะฮะบอกเลยสวยๆกันเลยพี่นะครับมาองค์ที่5มาเปิดต่อพี่ องค์ที่5รายการที่10พี่องค์ที่5รายการ10ครับเนื้อ ทองทิพย์โบราณหรือเปล่าพี่ นะฮะ ตอกอะไรพี่นะตอกอะไรนะพี่ลองดูนะฮะ เปิดขึ้นมาฮะนี่ฮะ นี่ฮะโอ้โหพี่สวยจริงนะ องค์นี้นะผมแบ่งเปาพี่400 บาท นะผมแบ่งปันเบาๆพี่400 บาทนะครับ นะ น่าจะเป็นนี่นะพี่น่าจะเป็นทองทิพย์โบราณนะฮะน่าทองเป็นทองทิพย์โบราณนะครับนะโคตรคลาสสิกเลยพี่นะ400 บาทไปพี่นะฮะ400 บาทไปพี่นะแบ่งปันพี่น้องกันนะฮะนะช่วยพี่น้องช่วยผมอุดหนุนนะพี่นะเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ลงเครื่องเลี่ยมแล้วนะ นะพี่บูชาไปนะพร้อมเลี่ยมได้เลยนะฮะ พี่ค่าเลี่ยมไม่แพงพี่นะฮะโอเคนะครับต่อมารายการที่6พี่ รายการที่6ครับมาลุ้นดูนะครับมาลุ้นมาแกะกันนะครับมาลุ้นกันนะครับรายการที่6นะครับรายการที่6นะครับเปิดขึ้นมาพี่ เปิดขึ้นมาปุ๊บ รายการเดียวกันพี่รายการเดียวไหมเนี่ยหน้าเป็นรายการลมดำเหมือนกันพี่นะฮะเลข code number 251ครับเลข code number 251พี่เอาไปองค์นี้พี่นะฮะ400 บาทนะครับนะรายการที่6นะครับต่อมาองค์ที่7ครับองค์ที่7มาเปิดกันต่อพี่ เอาองค์ที่7นะครับ องค์ที่7มาเปิดเลยพี่ องค์7มาแกะต่อพี่ปุ๊บ โอ้โห มาแล้ว มาแล้วพี่ โอ้โหรายการดารา รายการดารามาแล้วพี่นะฮะผมขอตัดให้พี่ชมนะครับผมขอตัดให้พี่ชมลวดลายนะพี่นะ นี่ฮะมาชมลวดลายกันพี่นะครับนี่ฮะนวะโบราณฉากโบราณนะครับ นี่ฮะเนื้อนวะฉากโบราณนะครับนี่ฮะด้านหลังครับ เนี่ย นี่พี่โอ้โหพี่ดูครับดูลายเส้น ไม่น้อยมากนะครับบางรุ่นจะทำแบบนี้นะพี่นาน้อยมากเลยพี่นะพี่ดูความสวย นี่ฮะ โอ้โห โคตรคลาสสิกนะฮะ โคตรคลาสสิกเลยพี่นะฮะ โอ้โหสวยจริงยอมรับเลย รายการนี้ยอมรับเลยพี่ว่าสวยจริงนะฮะ ด้านหลังพี่นะเลข code number 53ครับตอกนอชัดเจนครับเป็นหน้าเกี้ยวนะพี่นะตอกนอชัดเจนนะครับมีโค้ดวัดอยู่นะครับนี่พี่ด้านหน้าครับ องค์นี้รับไปเลยพี่นะรับไปเลยนะครับนะผมขอ600 บาทนะฮะผมขอ600 บาทนะครับนะ นี่ฮะ โอเคพี่นะขอ600 บาทแล้วกันนะแบ่งปันพี่น้องกันนะฮะต่อมารายการต่อไปพี่นะฮะรายการต่อไปองค์ที่8ครับ องค์ที่8เรามาแกะกันเลยครับนะมาแกะกันต่อเลยพี่นะฮะองค์ที่8นะครับ องค์ที่8มาแกะกันเลยครับ องค์ที่8ครับเปิดขึ้นมาเป็น โอ้โหมาเบิ้ล มาเบิ้ลครับพี่ มาเบิ้ลครับพี่ ลังหนึ่งมีแค่2องค์ด้วยนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ผมลั่นวาจาไปแล้วนะเนี่ยครับนวะฉากโบราณ สร้าง199องค์อยู่ที่ผม2องค์แล้วพี่นะฮะ ผมลั่นวาจาไปแล้วว่า600ก็คือ600นะพี่เนาะไม่เป็นไรพี่นะฮะแบ่งปันกันไปนะครับนะได้คนเบอร์189พี่ได้คนเบอร์189พี่ไม่เป็นไรนะผมถือผมว่าลั่นวาจาไปแล้วนะครับปกติเนี่ยผมไม่ได้ดูบริการด้วยพี่จะสร้าง199นะ ขายเป็นพันก็ยังได้พี่นะฮะต่อมาองค์ที่9พี่ ต่อมาครับพี่องค์ที่9นะฮะองค์ที่9ครับแกะกันดูพี่องค์ที่9นะครับเปิดแค่10องค์นะพี่นะแล้วขายลุ้นแบบลุ้นอีก10องค์นะพี่นะครับองค์ที่9มาเปิดกันดูพี่นะเป็นรายการอะไรพี่นะโอ้โหมีทะลุมาแล้วทะลุมาแล้วเปิดขึ้นมาปุ๊บโอ้โหเป็นลงยาแดงพี่ เป็นลงยาแดงแรงฤทธิ์ครับองค์นี้500บาท นะครับองค์นี้ผมคิด500บาทนะครับนะนี่ฮะองค์ที่9นะพี่500บาทนะเลขโค้ดโดนไอ้รายการผิดอยู่พี่นะเป็นรุ่นเอานะพี่ ต่อมาองค์ที่10พี่ องค์ที่10องค์สุดท้ายนะครับนะที่แกะนะครับนะจะเหลือ10องค์นะฮะพี่ ปิดไปลุ้นกันได้ครับนะรุ่น600บาทนะครับ นี่องค์สุดท้ายนะจะเปิดองค์สุดท้ายนะพี่ องค์สุดท้ายมาเปิดดูพี่ ปึ๊บโอ้โห สุดจัดพี่นะฮะสุดจัดครับเป็นลมดำนะพี่ เป็นลมดำคุยพื้นลงยาเหลืองโอ้โหออร่าจับจัดพี่ออร่าจับจัดพี่นะฮะ สวยจัดพี่นะครับนี่ฮะ สวยๆอย่างนี้เลยพี่ยอมเหรอนะฮะสวยๆอย่างนี้พี่ยอมเหรอครับนี่ฮะ เอาไปเลยพี่นะเอาไปเลยพี่นะฮะ500บาทนะครับ500บาทพอพี่นะครับนะองค์ที่10นะครับ500บาทพอพี่นะลงยาเหลืองเนี่ยเงาเงาเลยพี่พี่ดูแล้วกันว่าเงาไหมอ่ะเนี่ย วาวไหมพี่โคตรสวยนะขอ500บาทพอพี่นะฮะเนื้อลมดำนะฮะ นี่ฮะเราก็จะเหลือนี่พี่นะเนี่ยเราก็จะเหลือ10รุ่นนะพี่เนี่ยตรงเนี้ย หมดแล้วนะหมดแล้วพี่นะครับเดี๋ยวต้องหมดรุ่นล็อตนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันพี่นะหมดชุดนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับว่าจะเอามาอีกไหมนะพี่นะเพราะตอนนี้ราคามันขยับนะราคาขยับแล้วเรามาแบ่งปันกันไม่แพงมากพี่นะมันก็พอได้ก็มาแบ่งพี่น้องนะเป็นน้ำพระเลยนะได้สนุกกันนะอ่ะฮะนี่ครับพี่รีบบูชาได้รีบบูชานะพี่นะในกลุ่มก็เริ่มถามแล้วพี่ว่าเก๊จะออกมาตอนไหนนี่ฮะตอนที่ราคาจับได้ต้องรีบจับพี่ต้องรีบจับจองพี่นะนี่ฮะศิลาพรหมศิลาพรพี่ศิลาพรมหามงคลนะครับพระพุทธชินราชนะวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะ นี่ฮะ เนี่ยพี่ นี่ฮะหลวงปู่พุทธาภิเษกครับนะนางหลวงปู่ศิลาของเรานี่เองนะฮะ การันตีแท้จากวัดพี่นะฮะการันตีแท้จากวัดนะครับนะวันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามนะพี่นะถ้าสนใจองค์ไหนสามารถทักได้ที่ดีไลน์หรือเบอร์โทรนะฮะเป็นหมายเลขเดียวกันนะพี่นะโอเคนะครับนะเดี๋ยวเรามาลุยกันใหม่พี่นะในรายการต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ นี่นะครับพี่นะก่อนจบคลิปพี่นะผมให้ดูก่อนที่ขับประมูลนะครับนะขออนุญาตเพจแม่เจ้านายด้วยนะครับนะดูพี่ดูองค์นี้ครับประมูลไป 5,000 นะครับประมูลไป 5,000 นะพี่นะฮะ นี่ครับนี่ครับองค์นี้พี่เนื้อทอง ชุบทองเมื่อกี้พี่นะฮะ นี่ฮะไอ้ทองทิพย์เมื่อกี้พี่ลงยาเรียน จบไปเท่าไหร่พี่ 1,200 นะครับเนี่ย 1,500 จบ 1,500 นี่ฮะนวะหน้าเงินพี่จบ 1,300 นะฮะ นี่พี่องค์ลาเหลืองนี่สุดท้ายเมื่อกี้พี่นี่จบ 1,200 พี่นะครับลมดำลงยาเหลืองจะจบ 1,200 พี่ผมบอกแล้วนะครับนะพี่ว่าตอนนี้ราคาไปแรงมากพี่นะของเรามีเบาสุดแล้วพี่นะอยากให้พี่น้องได้บูชาพระแท้กันนะพี่เนาะโอเคพี่วันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับนะพี่นะฮะอย่าลืมนะพี่นะ อย่าลืมนะครับ มีแค่10ลุ้นเท่านั้นนะครับมีแค่10ลุ้นเท่านั้นพี่นะปิดก่อนได้ก่อนนะพี่นะโอเคนะครับนะวันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับนะขอบคุณมากๆครับ